The best นะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Korea นะคะ อยู่ที่เกาหลีนั่นเอง แล้วก็น้องเมย์มาเกาหลีรอบนี้นะคะ มากับแบรนด์ Laneige นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาเดินเล่นที่เมียงดงกันอยู่นะคะ แล้วก็เฮ้ยอากาศดีมากเลยอะที่ไทยร้อนมาก ร้อนมากยังไม่พอนะแอร์ห้องเมย์เสียอีก
I asked her if she tried the water sleeping mask, and she answered.
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องแต่งหน้ามาเยอะนะ นี่เราก็ไม่ได้แต่งหน้ามาเยอะนะเนี่ย แค่มีสีแก้มและสีปาก มีคิ้ว แล้วก็ใต้ตาไม่ค่อยดำแล้ว อีกนิดนึงไปติดขนตาปลอมไปออกงานได้เลย จะไป makeover แล้วก็ ตอนนี้เรากำลัง make over อยู่ เดี๋ยวให้ดูวิธีดัดสไตล์ Korea นะคะว่า เออเนี่ยเขาจะหมุนขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ย เขาจะไม่ได้แบบหมุนค้างที่เครื่องทีเดียวอ่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นลอนแบบ ดึมนี่คือบุคคลกินเนื้อแห่งปีนะคะ
อ๋อตัวทุกตัวได้เกลียดนางไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่พูดภาษาพูดได้อายาเซลโอ้ยผมพันกัน ห้องไม่มีหวีอ่ะก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ จริงเหรอ
คุยกันนิดหน่อยเรื่องเทรนด์ makeup ของเกาหลีปีนี้นะคะ ว่าเขาก็จะเน้นโทนสี matte ธรรมชาตินะแล้วก็ไม่ใช้อะไรที่เป็น glitter มากเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้ดูไม่ธรรมชาตินั่นเองนะคะตอนนี้ก็ makeover เสร็จแล้วนะคะ เป็นสาว Korea อย่างเขาก็แต่งแบบก็ทาแต่สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่งน้อยแต่แต่งนานไม่ใช่แล้วนะคะเขาก็แต่งน้อยแล้วก็แบบเน้นผิวเน้นผิวนี่ ก็ไม่ค่อยแต่งสีแต่งอะไรอ่ะเขาเน้นแบบธรรมชาติจริงอะไรจริง นี่นะคะก็เป็น finish look แล้วนะจ๊ะ กับการ make over กับ Laneige นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ไหนอ่ะ ตอนนี้หนาวมาก เรากำลังจะไปผับกันนะคะ ทางชันไปปะ นี่ฉันเดินขึ้นเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราจะไปพิชิตยอดภูกระดึงกันนะคะ ไม่ใช่ละ แต่ก็โอเค เป็นการเผาผลาญพลังงานส่วนที่เรากินมาทั้งหมด เฮ้ย เราเจอวิว น้องเมย์มาเดินเล่นที่ข้างนอกโรงแรม เนื่องจากอากาศดีมากจริงอะไรจริง เนี่ยโรงแรมอยู่บนเขาเบาๆนะคะ ต้องแบบว่าขี่ขึ้นเขา หน้าโรงแรมเนี่ยนะคะ จะเป็นหน้าหรือหลังอะหน้าปะเออหลังวะ นั่นแหละก็คือจะเป็นแม่น้ำนะคะ เดาว่าน่าจะชื่อแม่น้ำฮันนะคะ มั่วมากนะคะ ใครเป็นผู้รู้บอกด้วยนะคะ แม่น้ำที่เกาหลีชื่ออะไรทำไมไม่เคยทำการบ้านเลยให้ตายเถอะเนี่ยตอนเนี้ย
อากาศดีมาก
ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเมย์กำลังจะไปรอ ที่สักที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วอะ แยกกับพี่ๆ ทางแบรนด์แล้วนะคะ แล้วก็กำลังหาข้าวกินลงมาหาข้าวกินที่ชั้นล่างนะคะร้านอะไรดี กินร้านนี้ดีไหม และนี่คือแถวคนที่ ต่อแถวยาวไปถึงดาวอังคารได้นะคะ
เนี่ยนี่ไม่ได้ถ่ายอะไรนะนี่ส่องกระจกอยู่
เอาหมายเลข608ตอนนี้604เดี๋ยวก็ได้ แล้วเรามาชิมกันดีกว่าว่า เครื่องเคียงที่เขาให้ตักอ่ะ มันจะมีอันนี้ ที่เมย์คิดว่าเมย์จะกินก่อนเพราะว่าหิวมากไม่ไหวแล้ว ลักษณะประมาณว่าลูกชิ้นสักอย่างอ่ะ มันมีอะไรด้วยไหมอ๋อมันมีงา รสชาติมันเหมือนแบบ เหมือนลูกชิ้นแช่เย็นอ่ะ นี่เนี่ยเมย์จะชอบพวกหัวไชเท้าที่เป็นแบบ ดองเนี่ยว่า เปรี้ยวมาก แล้วก็เฮ้ย
ชี่608แล้ววะ ซีฟู้ดกิมจิ
เป็นซุปแบบ เป็นซุปหวานๆอ่ะ มีไข่อยากกินไข่กินไข่ก่อนดีกว่า สิ่งที่น้องเมย์ต้องการคือไข่แดงเยิ้มๆ มีข้าวด้วยนะ เราจะกินข้าวใส่นี้ อร่อย แล้วนี่ลูกชิ้นปลอม ลูกชิ้นปลอมแช่เย็น